สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ การรีวิวการแต่งหน้าวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการแต่งหน้าผู้ชายในลุค National Look นะครับสำหรับ การใช้ชีวิตประจำวันหรือไปทำงานนะครับ ขั้นแรกก็เป็นขั้นของการเตรียมผิวก่อนนะครับ นี่คือหน้าสดไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เราจะลงครีมตัวนี้นะครับของ เป็น Retouch ของกิฟฟารีนนะครับ เป็นครีม เตรียมหน้าก่อนนะครับ ใช้มือเลยนะครับ ก็คือเป็น ครีมที่ช่วยในเรื่องของการเตรียมผิวให้ดู สกรีนนะครับ ตรงไหนที่บริเวณที่มันมีรอยนะครับ เหี่ยวย่น ก็ทาก่อน อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า สำหรับคนที่มีอายุเยอะๆ ตอนนี้ผมก็ <laughs> ถือว่าอายุมากแล้วเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ น้องๆก็สามารถไปใช้ได้ แต่ว่าอันนี้คือมันช่วยในเรื่องของริ้วรอย กรณีที่เราไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์หรือว่า ฉีด ไปร้อยไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยได้ตรงไหนที่มันเป็นร่องแก้ม มันก็ช่วยเราด้วย สำหรับวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมี พวกฝ้ากระ หรือบางทีน้องๆเนี่ยก็จะ มีเกี่ยวกับในเรื่องของสิว แต่ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระ วันนี้ก็ในส่วนของ คอนซีลเลอร์นะครับ เราก็ปกปิด วันนี้เราใช้ของ แม็ก นะครับ แล้วก็จะปกปิดนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับที่มันเป็น แต้มๆไปก่อนนะครับ ตรงไหนที่มัน ตรงนี้นะครับ ตรงไหน ที่มันเป็น จุดด่างดำเราก็แต้มๆไปก่อนนะครับ ปิดบัง นะปิดปิดไปก่อนนะครับ ตรงไหนที่เป็นรอยดำรอยสิวแล้วก็ปิดไปก่อนนะครับ แต้มๆไปก่อน ปิดไปก่อนนะครับ ใช้มือนี่ง่ายดี บางคนก็บาง หลายท่านอาจจะบอกว่า มืออาจจะเป็นเหงื่อนะครับ เมื่อไปโดนกับรองพื้นแล้วมันอาจจะ ทำให้หน้าดูมันได้ง่าย แต่ อันนี้ก็เราเอาสะดวกของเราว่านะครับ แต่ว่าการที่ใช้แปรงหรือใช้ ผ้าเปียกนะ มันก็ทำให้ มือไม่เปื้อน แต่อันนี้เราอยู่บ้านของเรานะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ล้างได้นะครับ ปิดไปก่อนนะครับ แต้มๆก่อนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทา ครีมอะไรพวกนี้คือในระหว่างวัน เราก็ต้องทากันแดดไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีกันแดดเหมือนกันนะครับ เราใช้ ของยูสลีนแต่ผมทาไปแล้วนะครับ ทาไปก่อนที่จะทาครีมแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้รองพื้นเราใช้ของ แม็ก นะครับ เป็น แม็ก อ่า อันนี้ก็มี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยนะครับ ใช้ บี เอ็น ซี สองศูนย์ นะครับ ใช้มือเลยนะครับ ง่ายดี มือแตะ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 กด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 ไปเลยนะครับ คือตรงนี้คือช่วงโหนกแก้มจะมี อ่า ส่วนใหญ่วัยนี้ก็จะเป็น เป็นกระเป็นฝ้านะครับ ก็ เราก็จะ ปิดให้มัน บังนิดนึง นี่นะครับ ตบๆไปนะครับ ไม่ต้องเอาเข้มมากนะครับ เพราะเป็นกลางวันนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ แป้ง เป็นแป้งฝุ่นครับ ทานิดนึงครับ ใช้ของ ไอ้กิฟฟารีนนะครับ เป็นคริสตัลลีนเบอร์ วาย สาม นะครับ บางๆนะครับ ไม่ต้องหนานะครับ ให้มันดูเป็นธรรมชาติ ถ้าแต่งแบบ ผู้ชายนะครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ปัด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 ฝุ่นแก้ม แล้วก็ วันนี้ shading ก็ของ Brow It นะครับ Brow It by น้องฉัตรนะครับ อ่า แล้วก็ ไล่ดั้งนิดหน่อยนะครับ ปิดปิดจมูกก่อนนะครับ
เห็นไหม น่าสุดคนเรา ขนาดเป็นคน
บังจมูกนิดนึง
เอ
จากนั้นก็ไฮไลท์นะครับ แต้มแต้มสองจุดนะครับ ตรงปลายจมูกแล้วก็ตรงกลางสันจมูก แค่นี้ดั้งเราก็จะดูโด่ง ทาตานิดนึงก็ได้นะครับ ให้ตาดูสว่างสว่างนะครับ จากนั้น ในส่วนของ shading นะครับ shading วันนี้เราใช้ของ แม็ก นะครับ เนี่ยนะครับ เราใช้ของ แม็ก เพราะว่าเป็นคนที่ หน้าผากใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ปิดนิดหนึ่งนะครับ เฉดนิดนึง แล้วไปจนถึงไหล่ผมนะครับ เก็บ เนี่ยครับ ขอบหน้า ลงมานิดนึงนะครับ จากนั้นก็เซตผมปิดลงมา ช่วยทำให้หน้าผากดู เล็กลงได้นะครับ โอเคครับ ส่วนลิปนะครับ ลิปมันนะครับ ของ นี่ Yves Rocher หลังจากนั้นก็ ลิปของ แม็ก นะครับ เพื่อให้ปากดูชมพูชมพูนิดหนึ่ง อาจารย์ก็ทิชชู่ซับ หรือจะดัดขนตานิดนึงก็ได้นะครับ จากนั้นก็ อ่า ตามด้วย น้ำแร่นะครับ ขั้นตอนสุดท้าย เป็นน้ำแร่ Atomy Rose นะครับ
นี่
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีนะครับ ฉีดเข้าไป หน้าเราก็ จะคงอยู่ทั้งวัน จากนั้นก็ พัดให้แห้งนะครับ Natural Look สำหรับ Natural Look นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ